<laughs> น้องอะไรอะแสดงว่าพี่เขียนไปพูดไปได้เลยพี่ก็เลยเขียนไปว่าน้อง อะไร <laughs> ใครอ่านออกบอกด้วยทุกคน สวัสดีน้องๆทุกคนและตอนนี้อยู่ในช่องวอแวเป็ดมีผม channel เนื่องจากพี่ป๊อปห่างหายจากการทำ YouTube แนวนอนมา 2 ปีเต็มๆเลยทุกคน และวันนี้พี่ป๊อปกลับมาแล้ว กลับมาพร้อมกับปากกาวิเศษ ปากกามายากลที่เราสามารถหลอกเพื่อนได้หรือเอาไปเรียนก็ได้ นั่นก็คืออันนี้เลย
นี่คือปากกาวิเศษรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะเหมือนปากกาทั่วไปเลยทุกคนจะมีหลากหลายสีมากๆเลย เห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้มันมีประโยชน์มากๆเลยนะ ช่วยฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์สร้างจินตนาการที่งดงาม เส้นเล็กระบายง่ายผลิตจากสิ่งปลอดภัยไม่อันตรายด้วย
หนึ่งห่อก็จะมีทั้งหมด 12 สีทุกคนและสีสวยมากแต่มันจะมีกฎลับๆอยู่เป็นยังไงมาดูกัน นี่ที่ทุกคนเห็นก็คือสีน้ำเงินสีขาวสีเหลืองสีน้ำตาลสีเขียวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันก็คือสีดำสีขาวสีเขียวเห็นไหมมันสลับกัน ทุกคนอาจจะงงถ้าไม่เห็นภาพมาพี่จะอธิบายให้ฟัง นี่ไม่ใช่สีขาวทุกคนนี่คือสีใสแล้วก็ออกมาเลย และนี่ก็คือสีเขียวจะเขียนแบบไหนมาดูกัน มา เราจะเขียนชื่อเพื่อนไว้ก่อนสมมติพี่ป๊อปจะเขียนตัว O เขียนไว้เลยทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นสีใสปุ๊บเราก็จำไว้ว่าเราเขียนไว้ตำแหน่งไหนแล้วก็เอาสีนี้มาระบายเลยบอกว่านี่ทุกคนเห็นไหมมันไม่มีสีอะไรเลยนะเห็นไหม เราไม่มีเขียนอะไรไว้เลยนะเราจะนี้ระบายนี่คือการแกล้งเพื่อนอย่างหนึ่งเลยนะเห็นบ้าระบายออกมาจะเป็นสีเขียวแต่สีที่มันเรืองแสงออกมามันจะกลายเป็นสีเหลืองเห็นไหมทุกคนสมมติเรามีปากกานี้เราเอาปากกาตีกรอบไปก่อนเลย ปึ๊บ ได้วงกลมแล้วเห็นไหม ได้วงกลมแล้วนะ พี่ป๊อปก็จะแอบเอาปากกานี้เขียนไว้ก่อนว่า เขียนไว้ก่อนสมมติเขียนชื่อเพื่อนไว้ก่อนเลยทุกคน ฝนแล้วกันฝน เห็นไหม อันนี้ใช้ปากกาใสเขียนไปแล้วนะเราก็มาโชว์กันเลยทุกคนนี่ทุกคนเห็นไหมนี่คือวงกลมเฉยๆไม่มีอะไรเลยและให้เพื่อนเลือกสีมา สมมติเพื่อนเลือกสี เหลืองมาแล้วก็โอเคได้เลย เพื่อนชื่ออะไรชื่อฝนโอมเพียง ฝนจะอยู่ในนี้แต่เราต้องเตรียมไว้ก่อนนะเราต้องเตรียมกับเพื่อนไว้ก่อนนะ เราต้องเตรียมกับตัวเองไว้ก่อนนี่แล้วก็มาดู แล้วก็ฝนชื่อฝนใช่ไหมได้เราให้ปากกาวิเศษเขียนชื่อไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาระบายให้น้องๆทุกคนดู มาระบายให้เพื่อนดู ฝนจะออกมาเป็นคำว่าฝนเลยนะพี่จะเขียนให้ดูอีกทีนึงว่าจะงง อ่ะนี่พอพี่เขียนไปปุ๊บเราก็ใช้นี้ระบายนี่ ค่อยๆระบายเห็นปะมันก็จะปรากฏคำว่าฝนเลยโดยที่เราไม่ได้เขียนอะไรเลย เห็นไหมแล้วแค่ระบายมันเหมือนมายากลเลยทุกคนมันเจ๋งมากเอาไว้แกล้งเพื่อนก็ได้หรือเราจะเอาไว้ไฮไลท์ตัวหนังสือที่อาจารย์สอนก็ยังได้เลยช่วงวอลแวร์เช็คชื่อนี่มาดูกันว่าจะมีชื่อใครบ้างทุกคน
และนี่คือ
แล้วพี่ขออนุญาตทำก่อนเหมือนเดิมเลยทุกคนใครที่อยากมีชื่อทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกพี่ป๊อปได้เลยเดี๋ยวพี่ป๊อปจะเขียนชื่อไว้ให้ใน EP ต่อๆไป นี่แล้วก็วงกลมไว้ก่อนเลย มาดูกันสิว่าชื่อน้องๆคนไหนจะอยู่ในวงกลมของพี่ป๊อปในคลิปแรกใน YouTube ของพี่โอ้โหมันสุดยอดมากๆพี่อาจจะไม่ถนัดในการพูดแบบ พูดไปเรื่อยๆอะทุกคนเพราะว่าพี่อะพากย์เสียงมาตลอดเลยการทำคลิปอะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ป๊อปด้วยนะแล้วก็ทำวงกลมก่อนทุกคนเพื่อที่จะได้เขียนชื่อน้องๆคนลงไปดูที่ใครจะเป็นผู้โชคดี นี่วงกลมไปเลยวับ วงกลมอันนี้ก็จะเยอะหน่อย เพราะว่าผู้โชคดีของเราจะเยอะมาก แล้วก็ได้เวลาเขียนชื่อแล้วทุกคนนี่พี่จะใช้ปากกาสีใสอันนี้เขียนเลยแต่ว่าเราจะมาดูก่อนว่าน้องคนไหนคอมเมนต์พี่บ่อย นี่เราก็จะเลื่อนหากันเลย นี่มีชื่อเยอะมาก เลื่อนหาจากในคลิปเลยนะมา อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วใครมีชื่ออย่าลืมมารายงานตัวด้วยนะและใครที่อยากมีชื่ออย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่นะเดี๋ยวพี่จะเอาไปใส่ในคลิปหน้าโอเคเป้า มาได้แล้วน้อง ได้แล้วหนึ่ง หรือว่าใครที่เห็นชื่อเพื่อนก็อย่าลืมไปตามเพื่อนมาดูคลิปของพี่ป๊อปนะเป็นกำลังใจให้พี่ป๊อปด้วยเพราะพี่ป๊อปไม่เคยทำคลิป YouTube แบบนี้มาก่อนเลย
A few minutes later.
เดี๋ยวนี้ชื่อน้องๆทุกคนคือเพราะมากเลยพ่อแม่คือตั้งให้แบบชื่อสองพยางค์แล้วก็เพราะแล้วก็เฟี้ยวๆทั้งนั้นเลยทุกคน สมัยชื่อแต่ก่อนพี่นะมีแต่อะไรก็ไม่รู้
A few moments later.
นี่แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีชื่อใครบ้าง มาดูกันชื่อแรกได้แก่น้องดาใครมีชื่อมารายงานตัวพี่ด้วยนะนี่ชื่อต่อไป น้องอะไรอะ <laughs> น้องอะไรอะแสดงว่าพี่เขียนไปพูดไปได้เลยพี่ก็เลยเขียนไปว่าน้อง อะไร <laughs> ใครอ่านออกบอกด้วยทุกคน มาแล้วชื่อต่อไปเป็นน้อง โปเช่มารายงานตัวด้วย ชื่อต่อไป ได้แก่น้องวิวอย่าลืมมารายงานตัวนะ นี่ น้องแหวนใครที่มีเพื่อนชื่อแหวนไปตามเพื่อนมารายงานตัวด้วย ว้าว ตามด้วยน้องหวาน และก็ตามด้วยน้อง นิว และคนต่อไปได้แก่น้อง แฮม และคนต่อไปได้แก่น้องวาวใครมีเพื่อนชื่อวาวไปตามวาวมารายงานตัวพี่ป๊อปด่วน ขอเป็นสีนิดนึงมา น้องไผ่ และก็น้องปันปัน น้องเพชร น้องเพชรและน้องเกมมารายงานตัวด้วยเป็นผู้โชคดีแล้วนะ น้องฟาลิส น้องดีน่า น้องเติ้ลมารายงานตัวเดี๋ยวนี้เลย และตามด้วยน้องอีคิว และต่อไปได้แก่น้องพอใจและชื่อคนสุดท้ายของคลิปแรกของพี่ได้แก่น้อง น้องภู มารายงานตัวด้วยเป็นผู้โชคดีแล้วนะ และใครที่อยากให้ปากกาวิเศษเขียนชื่อใน YouTube อย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ป๊อปนะเป็นกำลังใจพี่ป๊อปด้วยอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะและนี่คือชื่อน้องๆทุกคนที่พี่ป๊อปทำคลิปเกี่ยวกับปากกาวิเศษเอาไว้ใครที่อยากมีชื่ออย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ป๊อปนะและใครที่อยากเห็นพี่ป๊อปทำคลิปเกี่ยวกับอะไรทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกพี่ป๊อปได้เลยเดี๋ยวพี่ป๊อปจะไปนั่งอ่านทีละข้อความเลยสำหรับวันนี้พี่ขอไปนั่งคิดก่อนนะว่าพี่จะทำคอนเทนต์อะไรดีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับมือใหม่อย่างพี่ป๊อปนะบ๊ายบาย